สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตระกูลดีที่ว่าในตอนนี้ลูฟี่กับและกระดากอนดูเหมือนว่าในตอนนี้เนื้อเรื่องนั้นจะเริ่มปูทางให้พวกเขานั้นได้มาเจอกันแล้วนะฮะเพราะว่าด้วยความที่ว่าเนื้อหาในปัจจุบันมันก็จะมีเรื่องราวมากมายที่ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างล่าสุดนั้นก็จะมีเรื่องราวที่กราฟเขานั้นได้บุกไปช่วยเหลือโคบี้จากกลุ่มหนวดดำแต่ว่าล่าสุดนั้นก็ดันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนั่นก็คือเหตุการณ์ที่ว่ากราฟนั้นถูกแทงและล่าสุดกราฟนั้นก็ได้รับบาดเจ็บหนักส่วนหนทางหนีในปัจจุบันของกราฟมันก็ริบหรี่และก็ดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยโอกาสในการหนีรอดของพวกเขาเนี่ยจะเริ่มลดลงไปทุกทีนะฮะ มันก็เลยน่าคิดนะว่าหลังจากนี้กราฟเขานั้นจะเสียสละตัวเองเพื่อให้พวกโคบี้นั้นสามารถหนีรอดไปได้หรือไม่เพราะว่าด้วยความที่ว่าจากเหตุการณ์ในปัจจุบันการที่พวกกราฟนั้นเสียเปรียบนั้นก็จะมีโอกาสสูงมากที่กราฟนั้นจะเป็นคนเสียสละเพื่อยื้อกลุ่มหนวดดำและกุคุซันเอาไว้เพราะว่าถ้าเกิดกลุ่มหนวดดำพวกเขานั้นได้วีรบุรุษในกองทัพเรืออย่างกราฟมาเนี่ยการที่พวกเขานั้นจะเสียโคบี้ไปนั้นก็จะไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรขนาดนั้นแต่ว่ามันก็จะมีเรื่องราวที่ใครหลายคนนั้นเป็นห่วงอยู่นะว่ามันจะมีโอกาสหรือไม่ที่กราฟนั้นจะตายเพราะว่าล่าสุดนั้นก็จะมีเหตุการณ์ที่มันน่ากลัวนะฮะนั่นคือหน้าปกตอนในตอนล่าสุดนั่นคือของเอที่ตายไปแล้ว และในเนื้อหาในตอนก็จะมีเรื่องราวที่กราฟเนี่ยถูกชิริวนั้นแทงเหมือนกับหนวดขาวในสงครามมารินฟอร์ดอีกด้วยมันก็เลยทำให้เรื่องราวพวกนี้มันน่ากลัวนะว่ากราฟเขานั้นจะตายจากเหตุการณ์ในครั้งนี้หรือไม่แต่ว่าเนื่องจากคุซันนั้นอยู่ที่นั่นบวกกับเรื่องราวที่ว่ากราฟและคุซันพวกเขานั้นคือศิษย์อาจารย์การและก็หนวดดำเนี่ยเขานั้นต้องการคนมาต่อรองกับรัฐบาลโลกเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ากราฟนั้นยอมเสียสละตัวเองขึ้นมาเนี่ยยังไงซากราฟนั้นก็ไม่น่าจะตายแถมเขาก็น่าจะถูกจับเป็นตัวประกันซะมากกว่านะฮะแต่ว่าจากเนื้อหาในตอนล่าสุดถ้าเกิดว่ากราฟนั้นถูกจับเป็นตัวประกันขึ้นมานั้นก็จะหมายความว่าเนื้อหาและก็เรื่องราวก่อนหน้านี้นั้นก็จะได้มีการเชื่อมโยงกันนะฮะและเนื้อหาพวกนั้นก็จะนำไปสู่เรื่องราวที่กราฟดราก้อนแล้วก็ลูฟี่นั้นจะได้เจอกันจะทำให้เรื่องราวทั้งหมดมันเชื่อมโยงไปสู่ศึกการต่อสู้กลุ่มหนวดดำก็เป็นได้ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีเรื่องราวของซาโบที่เขานั้นรู้เรื่องราวเกี่ยวกับลิลลี่มาจากราชาคอบบ้าและหลังจากนี้ซาโบนั้นก็ต้องไปเจอวีวีและก็ลูฟี่ใช่ไหมฮะ ซึ่งการที่อาจารย์โอดานั้นปูเรื่องราวมาแบบนี้เนี่ยนั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้ซาโบเขานั้นก็ต้องได้มีโอกาสเจอกับลูฟี่อีกครั้ง และเรื่องราวของซาโบมันก็จะมีจุดเชื่อมโยงกลุ่มหมวกฟางนั่นคือในตอนนี้กลุ่มหมวกฟางนั้นรับปากช่วยเวก้าพังและในตอนนี้บอนนี่นั่นก็อยู่กับเวก้าพังเพื่อที่เธอเนี่ยจะหาทางผู้ช่วยเหลือคุมาที่เป็นพ่อของเธอเหมือนกันและก่อนหน้านี้ซาโบและก็บอนนี่พวกเขานั้นก็ได้เจอกันมาก่อนและบอนนี่นั้นก็ได้รับรู้นะว่าคุมาเขานั้นถูกคณะปฏิวัตินั้นช่วยเหลือไปเพราะฉะนั้นในตอนนี้การที่กลุ่มหมวกฟางนั้นช่วยเหลือเวก้าพังแต่ว่าในตอนนี้ยังไม่ได้มีจุดหมายนะว่ากลุ่มหมวกฟางเนี่ยพวกเขานั้นจะช่วยเหลือเวก้าพังนั้นไปที่ไหนใช่ไหมฮะมันก็เลยน่าสนใจนะว่าจากการผูกปมปริศนาพวกนี้มันจะเป็นเรื่องราวที่ผูกปมให้กับกลุ่มหมวกฟางเนี่ยหลังจากที่พวกเขานั้นพาเวก้าพังออกมาได้สำเร็จสถานที่ที่พวกเขานั้นจะต้องไปส่งเวก้าพังและก็บอนนี่มันอาจจะเป็นสถานที่นั่นคือคณะปฏิวัติซึ่งมันคือจุดเชื่อมเรื่องราวทั้งหมดที่ก่อนหน้านี้ได้มีการปูไว้หรือไม่ เพราะว่าถ้าเกิดเรื่องราวนั้นเป็นไปตามนั้นการปูเรื่องราวทั้งหมดก่อนหน้านี้มันก็จะลงล็อกนะฮะโดยการที่ลูฟี่นั้นได้เจอซาโบอีกครั้งบอนนี่นั้นมาตามหาคุมะแล้วก็พาเวก้าพังนั้นมาช่วยเหลือพ่อของเธอถึงแม้ว่าในตอนนี้เนี่ยคุมะนั้นจะหนีไปแล้วกลับไปแล้วก็ตามและจากเรื่องราวพวกนี้ก็จะเป็นการทำให้ลูฟี่และกดากอนพวกเขานั้นได้เจอหน้ากันสักทีผ่านเหตุการณ์พวกนั้นนะฮะมันก็เลยทำให้ในตอนนี้มีโอกาสสูงมากที่จากการปูเนื้อเรื่องทั้งหมดในปัจจุบันจากเนื้อหาในตอนล่าสุดที่เราคุยไปนะว่ากราฟมันก็มีโอกาสสูงเหมือนกันที่เขานั้นจะเสียสละและก็ถูกกลุ่มหนวดดำนั้นจับตัวไปใช่ไหมฮะซึ่งจากเนื้อหาในปัจจุบันเราก็จะได้เห็นนะว่าท่านอิมแล้วก็ห้าผู้เฒ่านั้นก็น่าจะเป็น last boss เพราะฉะนั้นหนวดดำที่เป็นบอสใหญ่คนหนึ่งเนี่ยก็เลยกลายเป็นตัวละครที่ว่าหนวดดำในตอนนี้เขานั้นก็น่าจะเป็นบอสใหญ่ก่อนจะท่านอิมมันก็เลยน่าสนใจนะว่าจากเหตุการณ์กราฟในตอนล่าสุดมันจะเป็นเรื่องราวต่อเนื่องที่ทำลูฟี่และกดากอนพวกเขานั้นได้เจอกันหลังจากนี้และจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยหลังจากที่ได้มีการตีพิมพ์ข่าวนะว่ากราฟเขานั้นถูกกลุ่มหนวดดำนั้นจับตัวไว้เรื่องราวพวกนี้นี่ก็อาจจะเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องที่มันจะเป็นการปูเรื่องราวให้กราฟลูฟี่และกดากอนนั้นได้เจอกันจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นและนั่นก็อาจจะเป็นการรวมตัวกันที่ทำให้ลูฟี่เนี่ยได้เจอกับหนวดดำแล้วก็ได้ต่อสู้กันหลังจากนั้นในศึกการต่อสู้กับกลุ่มหนวดดำเพื่อแย่งตัวกราฟก็เป็นได้นะฮะ เพราะว่าจากเนื้อหาในตอนล่าสุดที่กราฟได้ถูกแทงเนี่ยเราก็จะเห็นได้นะว่ากราฟได้รับบาดเจ็บจนมาทำให้เนื้อหาในปัจจุบันการที่มันจะมีอะไรเกิดขึ้นนั้นก็จะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรแล้วนะฮะ และหนึ่งในเหตุการณ์ที่มันมีโอกาสเกิดขึ้นเหมือนกันเนี่ยนั่นก็คือเหตุการณ์ที่ว่ากราฟเนี่ยอาจจะเสียสละตัวเองจะถูกจับและเหตุการณ์ในครั้งนั้นก็อาจจะเป็นต้นเหตุที่มันทำให้ลูฟี่และกดากอนพวกเขานั้นต้องปรากฏตัวออกมาเพื่อช่วยเหลือกราฟหลังจากนั้นนั่นเองนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่ากราฟนั้นถูกจับยังไงซาลูฟี่และกดากอนที่เป็นครอบครัวพวกเขานั้นก็ต้องมาช่วยแน่นอน และเพื่อนๆล่ะฮะคิดว่าจากเนื้อหาทั้งหมดที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนที่กราฟลูฟี่และกดากอนนั้นจะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งยังไงเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวพวกนี้ได้เลยนะฮะ โอเคแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ